ลาดอีกเปล่าลาดตัวอีกเปล่า ร้อนลูกร้อน นะ <laughs> สวัสดีครับพี่แกน ความสุขของชายบ้ากับหมาของเขาพี่ โอ้เย็นไหมเย็นไหมชื่นใจไหม น้ำตกน้อยๆนะ เสียไม่สอดสร้อยก่อนเดี๋ยวลอกเดี๋ยวลอก <laughs> เมื่อเช้านี้คุยกับไอ้หมูไอ้หมูนรกไงมันบอกว่า เอ่อ หนุ่มๆ หนุ่มๆก็ซื้อสร้อยสร้อยทองปลอมมาใส่สาวๆกรี๊ดชอบกันจังเลยผมก็เลยมาใส่บ้างเนี่ย <laughs> เผื่อจะมีสาวๆในป่ากรี๊ดบ้าง <laughs> คิดถึงจังเลย อุ๊ย เดี๋ยวนั่งเล่นน้ำตกแป๊บนะร้อนเหนื่อยด้วย อยู่ไหนเนี่ยพี่กินข้าวยังเนี่ย สัญญาณมันไม่ค่อยมีนะพี่ แต่เหลืออีกกิโลกว่าๆก็ถึงยอดเขาแล้ว มาไม่ต้องมาตอนเย็นน่ะแล้วก็ขึ้นไปกางเต็นท์ข้างบนงั้นน่ะ เช้าเราก็จะได้รับชมบรรยากาศโอ้ยเดี๋ยวจะป่าเจ้าเขาขอโทษนะครับขอเยี่ยวหน่อย <laughs> ไม่ไหวละ เที่ยวจันทร์เหรอ ยังไม่ว่างเลยพี่ โห วันนี้ผมไม่ไปทำงานเนี่ยผมขี้เกียจ โอ้ย เมื่อวานผมเร่งงานให้ไปแล้ว เอาขวดนี้ไว้นี่แหละ เดี๋ยวค่อยกลับลงมาเอา เอาไปขวดเดียวพอ อืม ไปส่งน้องเรียนมาเหรออืม ดื้อเปล่าโตแล้วดื้อเปล่าพี่ <laughs> น้องโตแล้วน้องดื้อเปล่า ไว้ข้างบนไม่มีหมาหรอกมั้งเปอร์ เราไปเชือกเนี่ยเดี๋ยวมัดเอวดีกว่าเกงจะหลุดว่ะ อืม อืม อืมโอเครู้เรื่อง ชีวิตบ้านๆมาแบบนี้แหละครับ หนีงานเที่ยวป่าดิ ดื้อสุดนะ <laughs> ดื้อเหมือนพี่แหละ หนีงานมาเที่ยวป่า <laughs> ดื้อเหมือนพี่แหละ <laughs> นะ ชายบ้ากับหมาตกเกตของเขา <laughs> อุ้ยอุ้ยลื่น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  หน้ามาไหมล่ะเนี่ยมีลำธารน้อยๆด้วย ลำธารน้อยใสเย็น แต่ไม่มีปลานะไปไป อืมทิ้งไว้นี่นะขวดน้ำอ่ะ วันนี้เค้กไม่ไปทำงานครับอู้มาแล้วแม่ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวค่อยไปที่ไปช่วยตอนเที่ยงๆไป ลงไป เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปช่วยเช้านี้ไปไม่ทันแล้วขึ้นเขาแล้ว ขึ้นเขาแล้วไม่ไปแล้วหาเห็ดมาด้วยเหรอ ไม่ เอาเห็ดด้วยเหรอแม่ สุภาดา เมเมมี่ป่ะ ไม่มีเห็ดแต่เดี๋ยวถ้าเจอเห็ด อุ้ย ตรงนี้จะเป็นทางทันนะครับ ไปจันต้องไป อุ้ยมาไปมา โอ้ยหน้าผา มีน้ำหยดย้อยลงมา เดินต้องมาเดินหน้าหนาวกับหน้าฝนนะครับ ไปไปขึ้นไปเร็วเร็ว เนี่ย ไปเร็ว มานี่มาเร็ว เออมาเร็ว เดี๋ยวพี่ลบดูพี่ลบว่าตายเลยแกทิ้งขยะไม่ได้ทิ้งขยะ วางไว้ก่อนเดี๋ยวขากลับก็ต้องมาเอากลับ มีแอ่งน้ำน้อยๆแล้วก็มีน้ำไหล บ่อน้ำไม่มีวันแห้งไงเห็นไหม นี่มีมีท่านฤาษีเฝ้าเฝ้าเฝ้าบ่อน้ำไว้เนี่ย ไม่มีแห้ง นี่น้ำเนี่ย มันไว้ไว้สำหรับนกกิน น้ำจะไหลตลอดนะครับ เนี่ย น้ำจะซึมขึ้นมาจากเขา เตรียมมูลนิธิค้นหาได้เลยอะ <laughs> จิตใจอะคนเราอะ ไปไปไป น้ำมันจะซึมขึ้นมาตลอดนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่อยู่ยอดเขานะ อึ๊บ อ่า นี่เป็นลานหินนะครับ เดี๋ยวเคาะระฆังก่อน ลานหินที่มีน้ำไหลตลอดนะครับ เนี่ย เหลืออีกหนึ่งจุดหนึ่งกิโลนะครับถึง นะ ได้ยินไหมได้ยินไหม เออนั่นแหละป่าต้นน้ำมาแหละ <laughs> เรียกมันก็ถูกเหนื่อยละ <laughs> เดินนานไป ช่วงช่วงตรงนู้นเราไม่ได้ไหลเพราะว่ามันอยู่ในช่วง เออมันมันลงลงลงแอ่งอะ สัญญาณมันไม่มีนะฮะ มาตรงนี้ขาขึ้นเราก็พอจะมี สัญญาณนะฮะ เราก็จะไลฟ์สดให้ดูนะฮะ ใครว่างก็มาเที่ยวได้ครับ มาพักบ้านผมก็ได้ ป่าก็ เขานี่ขึ้นไม่สูงเท่าไหร่นะ หมอกเริ่มจางแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮียเปอร์เป็นไงบ้างเฮียเปอร์ยังไหวอย่าพ่อไม่ไหวแล้วแม่ <laughs> เฮียเปอร์บอกสบายสบายเลยแม่ มาก็ไม่ต้องไปพักหรอกลงโรงแรมอ่ะกางเต็นท์บ้านผมก็ได้ นี่เห็นไหม ความมั่นคงทางอาหารของป่าชุมชนคือเปรียบเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับตามธรรมชาติที่ชาวบ้านสามารถเข้าไปเลือกใช้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับในป่านั้น ทั้งยา รักษาโรคอาหาร และเป็นรีสอร์ทสำหรับพักผ่อน ของชุมชนแต่การใช้สอยนั้นต้องอยู่ในความพอดีพอประมาณ และยั่งยืนสู่ลูกหลานด้วยนะครับ โอเคมา โอ้ย ตรงนี้มันชันเหนื่อย นี่จุดพักมีจุดพักเลยนะ โอ้นกเยอะแยะหมดแม่ บางทีเราตีระฆังไงนกหายหมดเลย น <laughs> กรู้เลย เนี่ยเป็นที่มาของคำว่านกรู้ <laughs> ไปไปเลย let's go ไหวไหมเปอร์ ไปเสียเปอร์ไป แกมันบ้าจริงอ้าว เราต้องทำอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆมั่งนี่ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ ไม้ห้าระดับนะครับอืม ป่าไม้ใช้สอย คือไม้โตเร็วเช่นสะเดาไม้ไผ่ ป่าเศรษฐกิจคือป่า ไม้สักประดู่พยุง อ่าไม้สักเรามีประดู่เรามีอุ้ยเดี๋ยว สร้อยมันหนัก ธรรมชาติงดงามมากขอบคุณมากครับ ว่างๆก็มาเที่ยวได้ครับ จะมาพักบ้านผมก็ได้ บ้านผมมีห้องว่างอยู่ เอ่อเพื่อพอความความพอกินพอใช้พออยู่ พอร่มเย็นนะครับอ๋อลืมไปป่าไม้กินได้ก็คือ ไม้ผลนะครับเช่นกล้วยมะม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ หายใจช้าๆ <laughs> ครับอุ้ยนี่ มีตัวอะไรไม่รู้แมงอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ครับ อืม ธรรมชาติธรรมชาติ อืม เปอร์บอกข้าวเมื่อเช้าไม่ได้กินกินหญ้าก็ได้ไหม <laughs> ข้าวเช้าไม่ได้กินกินหญ้าก็ได้ <laughs> มาลูกไปสวัสดีครับแม่ดาวคนสวย วันนี้พามาเที่ยวป่า ไป รอดรอดวางขาเลย นี่ครับป่าหลังบ้านผมอะเป็นเป็นแบบนี้แหละ อ้าวนี่ ใครใคร อืมคุณคุณนะ ตัวนี้อ่ะ <laughs> ตัวตัวนี้หรือตัวนู้นแม่ ตัวนี้หรือตัวนู้น เดี๋ยว อ่ะเราก็เก็บใส่กระเป๋าไปนะ เรา อยู่รวมกันนะครับแม่ เห็นแล้วก็ต้องช่วยกันผมไม่ค่อยชอบเลยขยะเนี่ย <laughs> ผมบอกตรงๆ ปั่นจักรยาน เทอร์โบขึ้นไปดิ ปั่นไม่ได้ เทอร์โบว่าจะเก็บห้อยแล้ว อืม อืมเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน แม่มาชอบทำลาย ธรรมชาติอะไรแบบนี้นะพวกนี้ ใส่กระเป๋าเราเลอะเรายังซักได้นะ แต่ป่ามันเลอะแล้วมันเลอะเลยไง ช่วยๆกัน ก็ถ้าจะไปเที่ยวไหนก็อย่าไปทิ้งขยะนะครับ สงสาร สงสารป่ามัน มาดูว่า แม่เขาบอก คัน อ๋อ คันแล้วก็อย่าไปยุ่ง <laughs> แล้วจับถ่ายรูปพอ แล้วไปจันทบุรีก็ไปเที่ยวเขาคิชกูฏนะครับ ต้นเหรอต้นอ้อยช้างนะอืมเพิ่งก็เคยได้ยินนี่แหละ อุ้ย ไปลูกไป ตรงนี้ระวังด้วยนะครับมันจะลื่นนะหินตรงนี้ หินก้อนนี้จะอาจจะลื่น สวัสดีครับ <laughs> ใจเย็นนะพี่ชาติ <laughs> ยังไม่ได้ทักไปเลย จุดผ่อนนะครับ